ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถหรูสไตล์สปอร์ตพร้อมเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ที่จะช่วยให้คุณขับได้สนุกมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นเช่นกัน จะน่าสนใจน่าซื้อน่าขับขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมรถ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ E Exclusive โฉม ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ปี สองพันสิบแปด กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้เนี่ยตอนเปิดตัวราคาเกือบเกือบสามล้านเลยนะ ถ้าท่านมีเงินสดไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าท่านต้องการผ่อนเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือน ตกงวดละประมาณ สองหมื่น กว่าบาท พร้อมส่งถึงบ้าน เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อตัวของน้องกันครับ รถรุ่น C สามห้าศูนย์ E รุ่นนี้นะครับ นับเป็นรถยนต์รุ่นที่สองในตระกูล C-Class ที่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดต่อจากรุ่นพี่อย่าง C สามร้อย BlueTEC Hybrid ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยก็เหมือนกับคานกันตามออกมาเลยนะ เริ่มที่กระจังหน้าเลยก็จะเป็นขีดโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลาง ไฟนะครับก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี มีขีดโครเมียมตกแต่งตามขอบกระจกแล้วก็ตรงสเกิร์ตนะครับ เพิ่มความหรูหราให้รถคันนี้มากยิ่งขึ้นลายเส้นเนี่ยสวยงามมากๆ ตัวล้อมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว มีดุมล้อโลโก้อยู่ตรงกลางให้ด้วย แล้วก็มีเขียนคำว่า Mercedes-Benz อยู่ตรงที่คาลิเบอร์ของล้อนะครับ ด้านหลังเนี่ยไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อมขีดโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า C สามห้าศูนย์ E ทางด้านซ้ายมือ ด้านหลังเป็นท่อคู่ออกแบบมาให้ดูสวยงามดูสปอร์ตและดูทันสมัยมากๆเลยสำหรับรถรุ่นนี้ ด้านท้ายนะครับก็สามารถที่จะจุของไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แม้ว่าตัวถังจะเล็กกว่ารุ่นอย่าง E-Class แต่ก็เพียงพอกับการใช้งานในเมืองสามารถแบกถุงกอล์ฟไปตีกอล์ฟได้อย่างไม่มีปัญหา ภายในของรถคันนี้ก็ออกแบบมาให้ดูหรูหราดูทันสมัยตามสไตล์ของ Mercedes-Benz ตกแต่งด้วยสีดำขีดมีสีเงินแมทริกแล้วก็มีสีครีมนะครับ เข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆ ดูหรูหรามากๆ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มีเกียร์ที่คอและก็สามารถ change เกียร์ได้ผ่าน Paddle Shift นะ สภาพปุ่มต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไม่มีฉีกไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้น มาพร้อมกับปุ่ม Push Start ที่เป็นมาตรฐานของรถยุโรปในขณะนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะ ซึ่งตัวพวงมาลัยของรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ตรงพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถที่จะดูข้อมูลนะฮะผ่านหน้าจอมัลติมีเดียหรือว่าเราจะดูข้อมูลปรับโหมดต่างๆเนี่ยตรงหน้าปัดเรือนไมล์ก็ย่อมได้นะ ไมล์ของรถคันนี้วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับ ตรงหน้าจอมัลติมีเดียเราสามารถที่จะดูข้อมูลของตัวรถได้ สามารถที่จะเล่นมัลติมีเดียแล้วก็สามารถเชื่อมบลูทูธเข้ากับมือถือ iPhone หรือสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ ตรงด้านตรงกลางเนี่ยสภาพแอร์สภาพปุ่มต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ ลายไม้ต่างๆ อยู่ในสภาพที่ดีไม่มีฉีกไม่มีแตกของตัวไม้ ตัวทัชแพดก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไม่มีฉีกไม่มีแตกใดๆ อยู่ในสภาพที่ดีใช้งานได้ดีนะ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีแอร์มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้คนนั่งด้านหลังเนี่ยไม่ร้อนนะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของรถยนต์คันนี้กันดีกว่าว่ามีสเปคเป็นอย่างไรนะครับ ท่านใดที่อยากขายรถอย่าลืมเราสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง เราให้ราคาสูงไม่ยุ่งยากได้เงินเร็ว มีบริการดูรถถึงที่กรณีติดไฟแนนซ์ก็สามารถขายได้นะครับ ขุมพลังของ C สามห้าศูนย์ อี คันนี้ใช้เครื่องยนต์จาก C สองห้าศูนย์ เบนซิน สี่ สูบ สองพัน ซีซี ที่มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เมื่อมันรวมเข้ากับระบบไฮบริด มันสามารถรีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ ห้าจุดเก้า วินาทีนะครับ และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีกำลังส่งผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด หรือที่เรียกว่า เซเว่น G Tronic Plus พร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ล้อนะครับ ระบบเบรกก็ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก ด้านหลังเป็นดิสเบรก ผมขอสรุปเลยแล้วกัน รถคันนี้คือรถ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี Exclusive โฉม ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ปี สองพันสิบแปด กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นี่ลงมาจากมือหนึ่งที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาเยอะมากๆแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับทางเต็นท์ยังบอกเลยว่าสภาพรถเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์มากๆ ซื้อสดไม่มีแวตพร้อมส่งถึงบ้านด้วยในช่วงที่เป็นโควิดแบบนี้ สามารถที่จะส่งภาพส่งอะไรให้ดูได้นะฮะ ส่งวิดีโออยากได้เป็นวิดีโอชัดๆก็บอกกันมา ใครที่อยากผ่อนนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับ ผ่อนต่อเดือนอยู่ตกอยู่ที่ สองหมื่น กว่าๆเท่านั้นเอง สภาพของรถต้องบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์มากๆเลย ใครอยากได้นะครับ โทรติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง และถ้าท่านนะครับเป็นคนที่ชื่นชอบรถมือสองแบบนี้นะ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ สำหรับวันนี้นะครับ ผมอู่รถดีอยากขายต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ